วันนี้พามาชมบอนสีหนุมานอมพับพาค่ะ เป็นลิงเผือกผู้ยิ่งใหญ่นะคะ บอนสีหนุมานเนี่ยอยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะ บอนสีต้นนี้นะคะ เขาได้ยุบหัวแล้วก็ทิ้งใบไปค่ะ ช่วงหน้าหนาวที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้งอกใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำทรงพุ่มนะคะ ตอนนี้ก็มีใบใหญ่ๆเนี่ยประมาณ2ใบค่ะ แล้วใบที่เพิ่งงอกใหม่ก็มี3ใบนะคะ อีก1ใบที่กำลังกางใบค่ะ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่กระดูกและเส้นจะเป็นสีชมพูสด แล้วก็เห็นชัดเจนนะคะ สวยมากค่ะ ส่วนขอบรอบใบจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ และมีเม็ดสีขาวใหญ่นะคะ อยู่กระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ รูปใบเป็นรูปใบโพนะคะ ปลายใบแหลมค่ะ ที่สวนเนี่ยก็มีคนมาถามหาตลอดนะคะ บอนสีตับรามเกียรติ์พวกหนุมานหรือว่าพวกยักษ์เนี่ยก็ยังได้รับความนิยมอยู่เสมอเลยค่ะ เพื่อนๆอยากดูบอนสีต้นไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ